สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะเกิดเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีไข่รอดทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลี้ยวเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลลีกของภูฏานนะเมื่อคืนนี้นะเซาเทิร์นซิตี้ก็ถล่มทางด้านของเทนซังไป สี่หนึ่ง อีนี่มาต่อกันที่กาลกัตตาพรีเมียร์ดิวิชั่น เอ นายจ๋าของอินเดียคณะก็ยักหน้าแล้วก็ยักเอวกันอีกแล้วนะนายจ๋าเมื่อคืนนะทางฝั่งของไดมอนด์ฮาร์เบอร์นะเปิดบ้านแพ้ให้กับกาลกัตตาคัสตอมไป ศูนย์สอง นายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวไปดูผลฟุตบอลลีกหญิงคาซัคสถานกันบ้างนะเมื่อคืนนี้นะโอเชเปสนะจ๊ะก็เปิดบ้านแพ้กับเซตซูไปศูนย์ต่อเจ็ด ลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้เลอคลาสสิกนะจ๊ะโอลิมปิกมาร์เซย์ก็เฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ หนึ่งศูนย์ ปิดท้ายที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะนาโปลีก็เฉือนปิซ่าไป สามสอง จ้า อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า ประกาศไปเรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะจ๊ะก็ในวันนี้อัดคลิปตอนเช้าเลยรอรางวัลประกาศแล้วก็เป็นไปตามคาดของหลายๆคนนะจ๊ะสื่อทุกแขนงเลยอุสมานเดมเบเล่หรือว่าเดมบูสนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงในวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยก็เข้าป้ายเป็นลูกบอลทองคำคนที่ หก ของฝรั่งเศสนะที่เคยได้รางวัลนี้นะในปี สองพันยี่สิบห้า เอาชนะลามีนเด็กยะลายามาลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอย่างวิตินปู่เฮ้วิตินยานั่นเองนะจ๊ะโดยการประกาศรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยจ๊ะก็มอบให้กับอุสมานเดมเบเล่นะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยนะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะจ๊ะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะเข้าชิงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแม้จะแพ้เชลซีก็ตามเนี่ยนะแล้วก็จบด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์กับเปแอสเชในประเทศด้วยนั่นเองนะโดยในลีกเอิงเนี่ยเดมบูสเนี่ยนะยี่สิบเก้า นัดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูนะจบฤดูกาลด้วยตำแหน่งดาราซันโวร่วมนะจ๊ะแล้วก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีกเอิงด้วยรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยโอ้โหเรียกว่ากวาดทุกสถาบันเดมเบเล่พ่อทุกสถาบันนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงไป แปด ประตู หก แอสซิสต์แล้วก็เป็นการทำแอสซิสต์สองครั้งในนัดชิงชนะเลิศที่เปแอสเชถล่มอินเตอร์มิลานไป ห้าศูนย์ ด้วยนั่นเองนะแล้วก็ถือว่าเป็นบัลลงดอร์สมัยแรกของเจ้าตัวด้วยหลังจากก่อนหน้านี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะสมัยไปอยู่กับบาร์เซโลนานี่โอ้โหเป็นสาย อีสปอร์ตติดเกมเคยไม่ไปซ้อมนะแล้วก็แจ้งสโมสรว่าปวดท้องทีมแพทย์จากบาร์เซโลนาก็มาหาที่บ้านปรากฏมานั่งเล่นเกมอยู่ก็น่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่สมัยเป็นวัยรุ่นอะไรแบบนี้สุดท้ายเจ้าตัวก็พิสูจน์ตัวเองได้ว่าเฮ้ยสภาพร่างกายสภาพจิตใจรวมไปถึงการเป็นเดอะแบกของทีมแล้วก็ช่วยเหลือทีมทั้งทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยทำให้เขาเข้าป้ายในรางวัลบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า ไปเรียบร้อยยินดีด้วยกับอุสมานเดมเบเล่ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะห้าคนของฝรั่งเศสที่เคยได้รางวัลบัลลงดอร์นะจ๊ะก็ไล่มาตั้งแต่เรมงโกป้านะปี หนึ่งเก้าห้าแปด นะหลังจากนั้นเนี่ยสามสมัยติดๆเลยกับมิเชลพลาตินีนะโปเลลูกหนังปี แปดสาม แปดสี่ แปดห้า นะจ๊ะไล่เรียงมามีชองเปียปาแปงอดีตกองหน้าตำนานของทีมชาติฝรั่งเศสปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะแล้วก็ซินดีนซีดานนะจ๊ะแม่ตำนาน playmaker รุ่นสุดคลาสสิกปี หนึ่งเก้าเก้าแปด หลังจากพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์บอลโลกฟรองเก้าแปดที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพนะแล้วก็เป็นการิมเบนเซม่าล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะมาเจอกับอุสมานเดมเบเล่ในปีนี้กับบัลลงดอร์ที่ทีมชาติฝรั่งเศสเขาได้กันนั่นเองนะจ๊ะเป็นนักเตะฝรั่งเศสเนาะคนที่หกนะอ้าวยินดีกับเดมเบเล่ไม่พอมายินดีต่อกับนักเก้หน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์หัวไหล่หลุดของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยล่าสุดก็ผงาดคว้ารางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมหรือว่าโค้ชแห่งปีนะรางวัลโยฮันครัฟโทฟี่นะจ๊ะหลังจากสร้างประวัติศาสตร์พาเปเชเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศแล้วก็คว้าแชมป์ยุโรปเป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยนั่นเองนะโดยโค้ชวัย ห้าสิบห้า ปีเนี่ยนะก็เอาชนะคู่แข่งอย่างอันโตนิโอคอนเต้จากนาโปลีนะจ๊ะฮันซี่ฟลิกจากบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาเอนโซมาเรสกาเทรนเนอร์แชมป์โลกจากฐานะจากขารักเชลซีแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตคนเก่งของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเขานั่นเองนะเอริเก้เนี่ยไม่ได้มารับรางวัลเพราะอะไรเพราะต้องคุมทีมลุยเลอคลาสสิกที่บุกไปแพ้โอลิมปิกมาเซยศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อคืนนี้ซึ่งมันเป็นเวลาคาบเกี่ยวกันกับการประกาศบัลลงดอร์นั่นเองนะจะเอายินดีด้วยกับนักเก้นะไปต่อกันที่หนึ่งรางวัลก็คือยาชินโทรฟี่นะหรือว่ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปีนะจ๊ะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นคือองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าก็บ้าแล้วเออ <laughs> เป็นจารุจิดอนนารุม่านะจ๊ะผู้รักษาประตูกัปตันทีมชาติอิตาลีวัย ยี่สิบหก ปีนะก็เข้าป้ายรับรางวัลนี้ไปในงานประกาศบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ปารีสเมื่อคืนนะฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวเหนียวสุดๆนะแล้วก็เป็นกำลังสำคัญเลยนะของปารีสแซงต์แชร์แมงในการคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็เอาชนะอาริซงเบเกอร์พ่อหมีจากพิพรีลิเวอร์พูลเนาะยานซอมเมอร์ของอินเตอร์มิลานด้วยแล้วก็เป็นรางวัลของดอนนารุม่าครั้งที่สองแล้วก่อนนี้เคยได้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแปลว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเขานี่ยังคงเป็นมือต้นๆของโลกเลยในการเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกนั่นเองนะจ๊ะสำหรับจิโจ้ดอนนารุม่าแล้วก็มีปัญหากับหลุยส์เอนริเก้ก็ว่าไปสุดท้ายปัจจุบันมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยนะสำหรับจีโจ้นะอ้าวอีกหนึ่งรางวัลก็คือโกปาโทรฟี่นะจ๊ะหรือว่ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะก็เป็นของเด็กยะลาลามีนยามาลหรือว่าน้องบ่าวนั่นเองนะปีกโหสุดมหัศจรรย์เลยวัย สิบแปด ปีของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนนั่นเองนะจ๊ะสาขาดาวรุ่งยอดเยี่ยมเนี่ยก็ตกเป็นของเขานั่นเองนะก็เอาชนะเอสเตวาลของปาเมรัสที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเรียบร้อยเนาะชอลเนเวสแล้วก็เดซิเดดูเอของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เคนนันจิลดิสของยูเวนตุสนั่นเองนะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทั้งสเปนแล้วก็ทั้งบาร์เซโลนาด้วยนั่นเองนะเล่นได้อย่างจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นมากเลยปัจจุบันสวมเสื้อเบอร์สิบของบาร์เซโลนาด้วยนั่นเองนะทักษะวิธีการการยิงประตูการจ่ายบอลรวมไปถึงวิสัยทัศน์ในการเล่นเหนือกว่าเด็กวัย สิบแปด ปีทั่วๆไปก็เข้าป้ายคว้ารางวัลนี้ไปถือว่าเป็น wonderkid หรือว่าเด็กมหัศจรรย์ของโลกลูกหนังในยุคปัจจุบันเลยสำหรับลามีนเด็กยะลายามาล ไปดูกันที่สกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกันทุกคนไงแม็กโทมิเนของเจ๊ดำเฮ้ไม่ใช่หรอกอดีตเด็กปั้นของแมนยูไนเต็ดที่ปัจจุบันไปโลดแล่นและโดดเด่นอยู่กับนาโปลีในกัลโช่เซเรียอิตาลีปีที่แล้วเป็น เอ็ม วี พี ของลีกอิตาลีด้วยนะของกัลโช่เนี่ยไม่พอพานาโปลีเข้าป้ายคว้าสกูเดโต้ได้ด้วยล่าสุดเขาได้รับการโหวตให้เป็นอันดับที่สิบแปดพวกแกของบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า นะจ๊ะภายใต้การทำงานร่วมกับอันโตนิโอคอนเต้นั่นเองนะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวเนี่ยมีชื่อถูกเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์นะจบอันดับสิบแปดเฮ้ยไม่ธรรมดานะแล้วก็กลายเป็นผู้เล่นจากกัลโช่เซเรียที่จบอันดับสูงที่สุดนะเหนือเดนเซลดุมฟรีของอินเตอร์มิลานที่ได้อันดับยี่สิบห้าเนาะแล้วโตโรมาร์ติเนสอันดับยี่สิบนั่นเองนะจ๊ะก็เป็นแม็กโทมิเนอันดับสิบแปดนะลงเล่นปีแล้วสามสิบหกนัดเนี่ยทั้งเซเรียแล้วก็โคปาอิตาเลียยิงไปสิบสามประตูแล้วก็หกแอสซิสต์นะจ๊ะส่วนอีกหนึ่งคนขวัญใจเจ๊ดำแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เข้าป้ายบัลลงดอร์เป็นอันดับที่สิบสามนั่นเองจากยี่สิบหกประตูลงเล่นสามสิบเอ็ดนัดในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็คว้าถาดแชมป์ ลีกเยอรมันได้แล้วก็เป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ในการค้าแข่งของแฮร์รี่เคนด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ้าวยินดีด้วยกับทุกคนที่มีวันดีๆในบัลลงดอร์นะอ่ะสรุปรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะบัลลงดอร์ชายเนี่ยอุสมานเดมเบเล่เนาะจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะจ๊ะแล้วก็ของฝั่งหญิงเนี่ยเป็นไอตาน่าบอนมาตินั่นเองนะจากบาร์เซโลนาเนาะยาชินโทรฟี่นะโกยอดเยี่ยมเนี่ยจิโจ้ดอนนารุม่าจากปารีสแซงต์แชร์แมงฤดูกาลก่อนเนาะปัจจุบันอยู่กับซิตี้ส่วนฝ่ายหญิงเป็นฮันน่าแฮมตันนะจ๊ะประตูของเชลซีเขาทีมหญิงโกปาโทรฟี่นะหรือว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมเป็นลามีนเด็กยะลายามาลจากบาร์เซโลเน่บาร์เซโลนาส่วนฝั่งหญิงเป็นวิกกี้โลเปสสโมสรเดียวกันจัดแต่เป็นทีมหญิงนะแกตมุลเลอร์โทรฟี่นะจ๊ะหรือว่ารางวัลดาราซันโวยอดเยี่ยมนะก็ตกเป็นของวิกตอร์เยอเคเรสที่ปีที่แล้วยิงเป็นไฟพเนียงเลยนะกับสปอร์ติ้งลิสบอนนั่นเองนะจ๊ะหกสิบสามประตูนะทั้งลิสบอนแล้วก็ทีมชาติสวีเดนเมื่อปีก่อนนะส่วนฝั่งหญิงเนี่ยเป็นของเอวาปาจอนะจ๊ะจากบาร์เซโลนานักเตะทีมชาติโปแลนด์โยนครัฟโทฟี่นะโค้ชยอดเยี่ยมเป็นของหลุยส์เอนริเก้ของปารีสแซงต์แชร์แมงฝั่งหญิงเป็นซารีนาเวกแมนนะจ๊ะของทีมชาติอังกฤษสโมสรยอดเยี่ยมแห่งปีก็เป็นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงทีมหญิงจ้าส่วนรางวัลพิเศษเนี่ยนะเป็นรางวัลโซคราติสอวอร์ดเนี่ยก็เป็นของอ่ารางวัลที่ใช้ขับเคลื่อนเพื่อสังคมเป็นของมูลนิธิซาน่านะจ๊ะเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างครอบคลุมแก่เด็กและเยาวชนที่รับผลกระทบจากโรคมะเร็งและโรคร้ายแรงอื่นๆนะยอดเยี่ยมอ้าวนั่นคือบทสรุปทั้งหมดของบัลลงดอร์ สองพันยี่สิบห้า เจ๊ดำนำมาฝากพวกแกทุกคนในเรื่องเล่าเช้าสีเช้าวันนี้นะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่เรื่องราวของผู้พิพรีนะจ๊ะเอาพี่หมูมาหาเมื่อไหร่จะไปโค้ชรู้การรู้จักไม่รู้จะไปสิย้ำรู้เก่งรู้ได้นะจ๊ะรู้จะไปรู้คือดีเดลิครับรู้จะรู้จะรู้จะไปรู้จะรักตัวรู้จะรู้จะ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะ โดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะกุนซือคนเก่งของวิพรีเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วว่าคืนนี้โมซาลาห์จะไม่ได้ลงสนามยักหน้ายักเอวให้กับลิเวอร์พูลในการลงเล่นลีกคัพรอบ สาม จะเจอกับนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะจ๊ะ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยนะก็เก็บชัยชนะมา หก เกมรวดจากทุกรายการที่ลงสนามนะ แต่สล็อตก็ยืนยันว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนผู้เล่นเป็น rotation กันบ้างนะ โดยเขาจะเปลี่ยนผู้เล่นเนี่ยนะตัวหลักๆเนี่ยจะไม่ได้ลงสนามเลยในวันนี้นะจ๊ะอาร์เนอร์บอกแบบนี้ว่าสวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ้าบรรดาเดอะคอปทั้งหลายนะครับอาร์เนอร์เนอร์บอกเลยนะครับนี่คือเหตุผลนะครับที่เราต้องมีทีมที่ใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับไหนจะฟุตบอลยุโรปนะครับไหนจะฟุตบอลถ้วยในประเทศนะครับลงเล่นทียิบเลยครับไม่ใช่เขาอ้างอะไรนะครับแค่เล่าให้ฟังนะครับอาร์เนอร์ว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับนักเตะอย่างเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะครับอิบูโกนาเต้นะครับรวมไปถึงโมซาลาห์ที่จะยักหน้ายักเอวนะครับอาร์เนอร์แล้วอีกหนึ่งคนคือนิวสตีเวนเจอราร์ดอย่างแรนกราเฟนแบกแล้วก็โดมินิกโซโบสไลเนี่ยเหล่านี้จะไม่ได้ลงสนามคืนนี้แน่นอนนะครับเนอร์และจะได้พวกเขาได้พักกันบ้างให้โอกาสคนอื่นได้ลงสนามนะครับเนอร์พ่อจ้าแม่จ๋า นั่นคืออาร์เนอร์บอกแบบนี้ชัดเจนว่าโซโบไม่มีกราเฟนแบกไม่มีโมซาร่าไม่มีฟานไดไม่มีอีบูก็ไม่มีนะจ๊ะเป็นโอกาสของดาวรุ่งแล้วก็ตัวสำรองที่จะได้ลงวาดลวดลายในเกมค่ำคืนนี้นั่นเองกับเซาท์แฮมป์ตันนะจ๊ะไปดูที่รอยคีนกันบ้างนะตำนานพันฮาร์ดแมนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่เป็นกูรูอยู่ที่สกายสปอร์ตเดี๋ยวเจ้าตัวก็ออกมาสับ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 มิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้เป็นใหญ่แฟนเพลงอาร์เซนอลว่าใจไม่ถึงทำบอลแบบกลัวแพ้ไม่อยากแพ้ไม่เคยเสี่ยงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยในเกมที่เสมอกับซิตี้ไปหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะโดยคีนในสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่ากูเคยลงเล่นให้กับโค้ชหลายคนนะนะระดับสโมสรเนี่ยทั้งไบรอันคลับเซอร์และฟูซันพวกนี้เขาใจถึงเขากล้าเสี่ยงกล้าแลกนะเขาทุ่มหมดหน้าตักเลย all in เลยนะไม่มากึกกักมายึกมายักอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ได้สนใจคู่แข่งด้วยสนใจแค่ทีมตัวเองเพราะนั้นเนี่ยพวกโค้ชที่กูเคยเล่นให้เนี่ยเหมือนนักพนันอะยอมแลกยอมเสี่ยงเออมีได้มีเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ต้าเนี่ยนะแม่งคิดถึงแต่เกมรับแล้วก็หวังว่าจะได้รางวัลที่ดีตอบแทนด้วยชัยชนะมึงจะบ้าหรือเปล่านะฤดูกาลที่แล้วมึงเสมอสิบสี่เกมอะแล้วก็สิบครั้งเนี่ยมาจากเกมที่พวกมึงนำอยู่แล้วปิดท้ายด้วยการเสมออะมึงบ้าแล้วเพราะนั้นถ้ามองไปที่ตัวเลือกเนี่ยนะโอ้โหเอเบเรชีเอเซ่ก็เล่นได้ดีมึงไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าอะไรเลยนะคือมึงคิดมาแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้ใช้อย่างนี้สุดท้ายจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปก็ถือว่าเป็นรางวัลตอบแทนของมึงก็แล้วกันนะได้หนึ่งคะแนนตอนท้ายเกมอะนะอืมตามนั้นนะโอ้โหรอยคีนเออแสบเหมือนกันนะอ่ะมาดูกันที่หัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลตำนานกองหลังทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ออกมาชื่นชมแนวทางของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ทำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเปิดรถบัสสีฟ้าที่เอมิเรตสเตเดียมในเกมที่เสมออาร์เซนอลได้หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์นะแปลกหูแปลกตาไปหมดเลยแต่เนวิลเขาบอกเขาชอบนะแม้ว่าเขาดูไปดูมาแล้วมันจะทรมานก็ตามนะจ๊ะแกรี่บอกแบบนี้เขาบอกว่าอืมมันก็ไม่ใช่เกมที่เนคาดไว้นะอึดอัดทั้งสองทีมเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีแหละทั้งคู่เลยก็เล่นเกมรับได้ดีเล่นเกมรุกได้ดีนะแต่เป๊ปเลือกวิธีการที่เนไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เนชอบว่า ห้า สี่ หนึ่ง อะไรแบบนี้นะจนมาเสียประตูในช่วงท้ายก็หนักก็ช่างมันนั่นแหละพวกเขาว่ารู้ดี นะว่าอาร์เซนอลเนี่ยอันตรายมากน้อยแค่ไหนก็เลยอ่ะจัดแบบนี้แล้วกันแต่ดูไปดูมาเนี่ยมันก็เป็นเกมที่น่าทรมานอยู่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่และเนก็มองว่าเป๊ปใจถึงมากๆเลยนะที่ทำซิตี้ได้แบบนี้อ่าก็ถือว่าออกมาชื่นชมแท็กติกของเป๊ปที่มีการยืดหยุ่นรุกก็ได้รับก็ดีแล้วก็เลือกวิธีการเล่นให้เหมาะสมกับคู่ต่อสู้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งแฟนซิตี้หลายคนเขายังช็อกไม่หายนะไปต่อกันที่จอมคอรกอตำนานกองหลังระดับโลกของผู้พิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะล่าสุดออกมาฟาดใส่แชมป์โลกอย่างฐานอากาศขารักเชลซีนะว่าตราบใดก็ตามที่ยังใช้ผู้รักษาประตูแบบนี้และยังใช้เซนเตอร์แบ็กชุดปัจจุบันอยู่เนี่ยไม่มีทางได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนนะจ๊ะหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยนะไปแพ้แมนยูไนเต็ด หนึ่งสอง ที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดแบบที่พวกเขาเหลือ สิบ คนตั้งแต่ สามสี่ นาทีแรกจากการโดนไล่ออกของร็อบซานเชสนั่นเองนะก่อนจะไล่มา หนึ่งสอง จากเทรโวชาโลบาแต่ก็ไม่ทันนะจ๊ะจอมครกบอกแบบนี้บอกว่าอืมเกอร์ว่าแฟนฐานอากาศขาดรักหลายคนคิดเหมือนเกอร์แหละนะว่ากุนซืออย่างมาเรสกาหรือเอ็นใหญ่เนี่ยทำงานได้ดีแล้วล่ะนั่นแหละเข้ามาทำงานแต่เจ้าของทีมเนี่ยเข้ามา สามสี่ ปีตรงนี้นะไม่ได้แชมป์ลีกหรอกนะตราบใดก็ตามที่เป็นหนีอยู่นะมันคือเงินที่ถูกใช้ไปแล้วมันแก้ไม่ถูกจุดเกาไม่ถูกที่คันนะผู้รักษาประตูแบบเนี้ยเหรอเหรอกองหลังแบบเนี้ยนะคุณไม่มีทางเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรอกโอ้โหฟาดแรงเหมือนกันนะคาราเกอร์นะอ่ะทัวร์ของฐานอากาศรักแชมป์โลกเชลซีจ๋าไปหาคาราเกอร์ด้วยไปเลยอ่ะไปดูที่แฟรงค์อินเลตกันบ้างแล้วกันแฟนบอลยูไนเต็ดคนนี้เป็นใครคือคนที่เขาจัดแคมเปญขึ้นมาเป็น quest ของตัวเองเป็นคอนเทนต์ว่าจะไม่ตัดผมจนกว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะ ห้า เกมติดต่อกันนะจ๊ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมแม่งยาวเป็นฤาษีแล้วตอนนี้นะสำหรับอีแฟรงค์เนี่ยนะแล้วก็เข้าไปดูเกมที่อ่ายูไนเต็ดเอาชนะเชลซีได้ สองหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดล่าสุดนะจ๊ะเขาเนี่ยทำสื่อโซเชียลที่ชื่อว่า The United Stand นั่นเองนะ challenge มาตั้งแต่ตุลาคมปีแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยกำลังจะครบหนึ่งปีแล้วเออแล้วคนติดตามเขาใน ไอ จี เนี่ยทะลุหลัก สามแสน คนไปเป็นที่เรียบร้อยแต่การมาของอีแฟรงค์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเจอแฟนยูไนเต็ดพันธุ์แท้พันแบบ hardcore จิกผมเลยเว้ยเออแล้วก็บอกว่ามึงไม่ใช่แฟนยูไนเต็ดเพราะนั้นน่ะมึงจะทำอะไรเนี่ยมึงก็ทำไปกูจะทำแบบนี้ก็คือจะจิกหัวมึงนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวก็ไม่ได้เครียดอะไรมากนะก็โพสต์ในโซเชียลตัวบอกว่าโอ้โอลด์แทรฟฟอร์ดน่าทึ่งมากเลยนะแฟรงค์เนี่ยหัวเปียกมาลอกมาแลกเลยแต่ก็ยังยิ้มได้อะไรแบบนี้นั่นเองเราได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเป็นเกมที่บ้าคลั่งผ่านไปแล้วหนึ่งนัดเหลืออีกสี่นัดเอาหน่อยยูไนเต็ดเออนะก็ล่าสุดเนี่ยชนะในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้สองเกมติดคือชนะเบอร์ลี่แล้วก็คั่นกลางด้วยการแพ้ซิตี้ในเกมเยือนเนาะก่อนจะชนะเชลซีสองต่อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะแต่ยังไม่ชนะสองเกมติดในพรีเมียร์ลีกของรูเบนอาโมริมนั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูว่าอีตาแฟรงค์เนี่ยผมมันจะยาวฟูฟ่องเป็นยองใยแค่ไหนกว่าที่ยูไนเต็ดจะชนะห้าเกมติดตามที่ quest ของเขาตั้งเอาไว้นะจ๊ะไปดูที่แฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างแล้วกันในวัยสามสิบสองปีเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยิงในพรีเมียร์ลีกไปสองร้อยสิบสามประตูห่างจากสถิติตลอดกาลของอลันเชียร์แขกเฮ้อลันเชียเรอร์สองร้อยหกสิบประตูอยู่ สี่สิบเจ็ด ลูกเนี่ยนะตอนนี้เขามีรายงานออกมาว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาที่ถูกมากกับบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะภายในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะซึ่งบิลสื่อเยอรมันเขารายงานว่าแฮร์รี่เคนสามารถย้ายออกจากบาเยิร์นได้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยด้วยค่าตัวแค่ห้าสิบหกล้านปอนด์เท่านั้นเองนะและถ้าเขายืนยันว่าเขาจะย้ายออกก่อนจบตลาดหน้าหนาวคือตลาดมกราคมนี้เงื่อนไขตรงนี้ยังคงอยู่นั่นเองนะโดยบิลมองว่าบาเยิร์นเนี่ยควรจะต้องต่อสัญญาเคนออกไปแล้วก็ลบเงื่อนไขนี้ออกไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียตัวแฮร์รี่เคนกลับพรีเมียร์ลีกก็ได้เพราะว่าเจ้าตัวก็หวังว่าจะกลับมาทำลายสถิติของเชียเรอร์นะปัจจุบันเล่นได้กับบาเยิร์นไปหนึ่งร้อยสามนัดยิงไปเก้าสิบแปดประตูนะฤดูกาลนี้เล่นมาไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยยิงไปแล้วสิบสามลูกนะจ๊ะก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องเหลือเกินสำหรับแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนนะห้าสิบหกล้านปอนด์ ไปเอามาไปดึงมาเออปิดท้ายที่ฟ้าผ่าบอลไทยกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะท่านประธานนะของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคุณประวินพิรมภักดีเนี่ยประกาศลาออกจากการเป็นประธานสโมสรทีมของตัวเองสมใจนึกบางลำพูนะแฟนๆที่ไล่แกว่าโอ้ทำทีมใช้แต่เงินซื้อตัวนั่นนี่มั่วซั่วไปกองหลังก็ไม่เหนียวกองหน้าก็ไม่คมอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะล่าสุดแถลงการจาก บี จี เขาบอกว่าเรียนแจ้งแฟนฟุตบอลและสื่อมวลชนด้วยว่าคุณประวินเนี่ยตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งแล้วด้วยผลส่วนตัวและด้านสุขภาพโดยจะมีผลทันทีนะแล้วก็กลายเป็นว่าสโมสร บี จี ขอบคุณคุณประวินด้วยที่ทุ่มเทมุ่งมั่นและมอบทุกสิ่งอย่างให้กับสโมสรหลายปีที่ผ่านมาแล้วขอให้คุณประวินมีสุขภาพที่แข็งแรงต่อไปสำหรับรายละเอียดโครงสร้างสโมสรเดี๋ยวรอติดตามว่า บี จี จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรซึ่งส่วนตัวยะดำเนี่ยไปทำงานที่ บี จี Sport แล้วก็เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านประธานปิ๊บเนี่ยนะคุณประวินเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แฟนๆ บี จี ตอนนี้หลังจากนี้ติดตามให้ดีว่าทิศทางของสโมสรจะไปทางไหนเพราะตอนนี้ บี จี Sport เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะแต่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดทีมสโมสรเนี่ยมันไม่ค่อย work ก็เหมือนที่เราเห็นนะเนาะประธานลาออกจากทีมของตัวเองเพิ่งเคยเจอเหมือนกันเอออ่ะทีนี้แฟนบอลที่ไล่แกเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยรอดูแล้วกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์ไปเยอะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะยี่ไข่รอดนะเจอหน้าเจอตากันอวยพรกันทุกครั้งเลยนะจ๊ะขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆกันละกันเนาะในชีวิตวันนี้เนาะเจอเรื่องอะไรยากๆสู้เข้าไว้ยิ้มเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกครั้งนั่นแหละแกเคยทำได้วันนี้แกก็ทำได้อีกเจ๊ดำมั่นใจแบบนั้นนะใครมีความสุขแบ่งปันให้คนรอบข้างบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย